องค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้กได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะด้านดิจิทัลและการพัฒนานวัตกรรมในยุคดิจิทัลให้แก่พนักงานส่วนตำบลพนักงานครูและพนักงานจ้าง ในวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านดิจิทัลของพนักงานส่วนตำบลพนักงานครูและพนักงานจ้าง 2. เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัล องค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาระหน้าที่ในตำแหน่งให้สอดคล้องต่อสถานการณ์และสภาพแวดล้อมการทำงานในปัจจุบันและอนาคต 3. เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้แลกเปลี่ยนความรู้วิธีการทำงานประสบการณ์ระหว่างผู้เข้าอบรมและวิทยากรอันจะเกิดความร่วมมือกันในอนาคต จัดทำโดย งานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม